เย็ดแค่ตอนนี้เจ็ดร้อยซับแล้วว้า โอเคนะครับผมผมครูนะฮะวันนี้ก็ไม่ได้คัดเกมแต่อย่างใดวันนี้ก็จะมาแกะนะครับผมโอเคที่ที่ที่สัญญาไว้ให้ผมเจ็ดร้อยซับนะ แจก ID แท้หนึ่ง ID ครับผมโอเคนะฮะ มาฟังกฎกันเลยนะผมโอเค อย่างแรกฮะ กดติดตาม กดติดตามให้ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบนะผม แล้วก็คนดูถึงหนึ่งแสนนะฮะ เรื่องมากบัวไม่เอาอะกดตามไปถึงเจ็ดร้อยสามสิบพอคนดูไม่ต้อง สมมติคลิปนี้เป็นคลิปของเจริแท้ฮะเอากดไลค์ถึงสามสิบนะครับผม โอเคแล้วเข้าไปในเฟซนะฮะแฟนเพจหรือเฟซก็ได้เข้าไปกดไลค์นะฮะแล้วกดติดตามมากดไลค์แล้วก็เม้นน้องเม้นอันนี้ก็เม้น เอ่อเม้นว่า อืมชื่อเฟซแล้วกันชื่อเฟซผมสมมุตินะชื่อโต๊ด อายุ สิบสาม เอ่อ ส่วนสูงทุยน้ำหนักทุยยังเล็กอีกเฮียโอเคครับชื่อโต๊ะอายุเท่าไหร่ก็พอนะฮะ ชื่อเฟซนะชื่อเฟซอย่าลืมชื่อเฟซชื่อเฟซด้วยโอเคครับผม คนดูประมาณร้อยพอแล้วไม่เรื่องมากครับผม โอเคนะก็มีแค่นี้กฎกติกาครับผม ไม่แล้วผมก็จะอธิบายไว้ใต้ description ที่ผมอันนี้นะฮะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ กดติดตามทำใครและแชร์ที่ให้ถึงเจ็ดร้อยสามสิบนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตาม ช่อง เพื่อนผมด้วยนะครับผม นี่ครับกดติดตามตามตามช่องเพื่อนผมด้วยนะฮะ เพื่อนนะผมโอเคนะฮะ เพื่อนนะครับผม โอเคนะฮะ โอเคครับผมกดติดตามเพื่อนผมด้วยนะฮะทุกคลิปนะเข้ามาถึงนะกดตามไปถึงสามร้อย ห้าสิบไปได้หนึ่งคนพออ่าโอเคครับผม ที่คลิปไปขอครับผมโอเค คลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามผมมาจนถึงวันนี้นะ เจอกันบ๊ายบาย
Merry Christmas, everybody!